แล้วมาดูเจนอสร่าง UR บวกอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันพลัง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านโคตรมหาเทพของ Roy เจนอสที่ต้องบอกเลยว่า โอ้โห พี่แกดันพลังสุดจัดสุดจริง passive สองแบบเบิ่มๆแบบโดนๆอาวุธเฉพาะ สี่ ดาวแบบเน้นๆเลยครับผมท่านผู้ชม ขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop สำหรับใครที่อยากเติมเกม One Punch Man The Strongest ครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารวบตึงนะฮะรีวิวเจนอสร่าง UR บวกนะครับ ตัวแรกของ Roy กันนะครับ มาดูกันว่าตัว UR บวกนะครับ ตัวแรกของเทพเจ้า Roy เนี่ยจะเดือดขนาดไหนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ขอมาเยอะเลยว่าพี่จูน Roy หายไปไหนนะฮะ Roy ไม่ได้หายไปไหน แค่ไม่ได้ทำคลิป <laughs> โอเคแล้วมาตอนนี้ฮะเราจะมารีวิวแต่ละส่วนกันก่อนนะครับ มาตอนนี้ครับในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยก็อยู่ที่ สิบ ล้านนะครับ ใส่แบบเต็มๆเน้นๆครับอาวุธเฉพาะ สี่ ดาวจัดเต็มเลยนะครับ ซึ่งอาวุธเฉพาะก็โอเคแน่นๆนะครับนี่ หมื่น นะบวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับชิ้นแรกครับเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับชิ้นที่สองก็เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์อ่าโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยเน้นๆนะครับทั้งสี่ชิ้นกันไปเลยนะครับแบบเบิ่มๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับอัดมาทั้งหมดเนี่ยหกดาวห้าดาวมั่วนะครับแบบสุดจริงนะมาตอนนี้ก็เป็นการ buff พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับออฟรองโจมตีเปอร์เซ็นต์แน่นๆกันหมดแล้วนะครับมาชิ้นนี้ก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ออฟรองแน่นๆนะเก้าเก้าเจ็ดหกนะฮะมีอัตรา critical สองแถวพลังโจมตีสามแถวนะครับชิ้นนี้ก็เป็นอัตรา damage นะฮะแล้วก็เป็นพลังโจมตีสองแถวนะครับออฟรองเป็น เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับในส่วนของพลังโจมตีนั่นเองนะครับส่วนในส่วนของแผ่นทักษะนะฮะก็จะเป็นเวลเก้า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 เวลแปดนะครับใส่เป็นต้านทานนะทุกคนอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าใน meta นี้เนี่ย เจนอสของ Roy เนี่ยไม่ได้ ใส่เป็นกำแพงแข็งนะครับใส่เป็นต้านทานนะครับใน meta UR บวกตรงนี้นะฮะการต้านทานเวลเก้า สามอันเลยนะครับอ่าเวลเก้า สองอันแล้วก็เวลแปด หนึ่งอันนะครับแล้วที่เหลือก็เป็นแผ่นคมดาบนะครับเน้นเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะเวลเก้านะครับมาตรงนี้อีกสามอันนะครับก็ใส่เป็นประมาณนี้ครับสำหรับของเจนอสครับพลังอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านครับในส่วนของ UR บวกตรงนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูไปเซิร์งกันในศึกดวลเทพกันนะฮะว่าเจนอสของ Roy เนี่ยจะแรงจะสะเดาเร้าใจขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะสี่ดาวมาไปรับชมกันเลยครับผม มาดูครับดอกแรกกันเลยนะครับสำหรับเจนอสครับว่า damage สะเดาเร้าใจขนาดไหนนะครับมามาตอนนี้ก็ในทัวเทพนะฮะ Roy เนี่ยเล่นเป็นฟินิกแมนนะครับ มาตอนนี้พี่ Roy แกเล่นเป็นฟินิกแมนนะครับเพราะว่าใน meta นี้ก็โอเคฟินิกแมนมันก็อาจจะมาแบบตายเกิดตายเกิดได้นะครับเพราะว่าตัวของอะตอมิกกับกระบองเหล็กเนี่ยนะครับอะตอมิกก็บางคนก็ใส่กับอะตอมิกนะครับในส่วนตัว ร่าง UR ใน meta นี้นะครับผมขอปิดตรงนี้ก่อนอ่ะมา แล้วก็เดี๋ยวดูครับเจนอสครับ damage ครับดอกแรกครับว่าจะปาดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอปรับเป็นคูณสองนะคูณสองพอนะครับมาครับเจนอสครับ ultimate skill machine gun โบปึ๊บมาโอ้โหห้าร้อยล้านครับมาดอกแรกนะฮะติดเรียกได้ว่าติดโล่ นะครับไม่ย่อท้อกันกระจุยกระจายครับไม่ย่อท้อกันแบบเน้นๆนะฮะหกตัวนะครับติดหมดนะท่านผู้ชม มาจังหวะนี้ครับเกียร์ป่ายไปกันหมดห้าร้อยล้านนะครับเดี๋ยวต้องดูที่ phase ที่สองครับแล้วมาจังหวะนี้โอ้โห หกร้อยล้านนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโล่หมดไปแล้วครับแล้วก็ตัวของเลือดเนี่ยหลอดของเกรโกรเนี่ยไม่มีคูณแล้วนะครับแต่ว่าทางฝั่ง Roy เนี่ยก็เหลือแบบครบๆนะฮะ damage แบบยังไม่เข้าในส่วนของตัวไม่ย่อท้อนะครับเนี่ยฝั่งซ้ายยังไม่เข้าแต่ฝั่งขวานี่ปาดแตกเลย โอเคเดี๋ยวดูในรอบสองครับว่า damage จะสะเดาเร้าใจขนาดไหนนะครับสำหรับรอบสองเนี่ยน่าจะไม่มี passive ไม่ย่อท้อแล้วนะพอไม่มีไม่ย่อท้อเนี่ยนะมันก็จะเข้าเลือดแบบเต็มๆเน้นๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแรงขนาดไหนนะครับมาครับจังหวะนี้ ปึ๊บมา ฟินิกแมนครับปีกใส่หน้าไปหนึ่งทีครับแล้วต่อมาใน phase ที่สองนะครับ มาในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตรงนี้ phase ที่สองครับ meta ในเดือนหน้าก็จะเป็นตัวของอ่าโบรอส นะครับร่าง UR บวกเนี่ยจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเอ้ยเป็นจีนย่อไต้หวันนะฮะ เกียร์มาตรงนี้ครับใน phase นี้ดอกนี้เท่าไหร่มาจังหวะนี้ปึ๊บเบาหูยเป็นแถบครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ น่าจะขึ้นหมื่นล้านครับจังหวะนี้ หายหมดแผงไปเลยครับโอ้โห damage มันช่างสุดสะเดาเร้าใจจริงๆครับแล้วปาดจังหวะนี้คืนกลับมาบ้างปั๊บมาโอ้โหหนึ่งพันล้านครับ แม่ damage ก็ขึ้นหมื่นล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ meta นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราขอกดข้ามครับแล้วไปต่อในคู่ที่สองครับโอ้โหดอกนี้หายหมดแผงครับ เก็บต่อกันมาครับในรอบนี้ มาเทพเจ้า Roy ครับตรงนี้เจอกับพลังหกร้อยกว่าล้านครับเดี๋ยวมาดูว่า damage เท่าไหร่นะครับ ไอตัว damage ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะชิดไปหน่อยนะในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะทุกคน นะครับถ้าพากผิดตัวเลขผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมก็พากตามภาพครับไม่ได้มากด pause ดูกดกด spacebar กด pause ดูนะเราก็พากตามที่มันไหลไปนะครับพอเกมมันไหลไปแล้วเราก็ย้อนกลับมาดูย้อนหลังไม่ได้นะครับมาจังหวะนี้ครับอ่าปาดมาหนึ่งทีนะทางฝั่งนี้ขวามือเร็วกว่า Roy เหรอวะแล้ว Roy ปาดคืนกลับไปจังหวะนี้หูยดอกนี่ครับ โลขึ้นมาสองตัวนะ ฝั่งขวามือเนี่ย speed ตัวของโซนิกเนี่ยเร็วกว่า Roy นะครับ Roy เนี่ยโดนเปิดก่อนนะครับโอ้โหจังหวะนี้พลังน้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านครับแต่ว่าโดนเปิดก่อนครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัววิจัยนะครับที่มันต้องสุ่มตัวความเร็วนะผมก็แพ้ไฮไฮเดรียสก็เพราะว่าโดนความเร็วกันนำกว่านะครับ เขียมาจังหวะนี้ฮะ ไล่มาครับเกโรเกโรกระทืบไปหนึ่งที เรามาดู phase นี้ปั๊บบัมโอ้โหมาตรงนี้ครับระเบิดเกโรเกโรจิ้มมาจังหวะนี้ครับจะเข้ามาใน phase ที่สองครับ damage ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นใน phase นี้ครับ มาทางฝั่งขวามือครับ เปิดมาก่อนเลยจังหวะนี้มาแล้วดอกนี้ครับเจนอสมาดูเจนอสทางฝั่งนี้ครับเปิดปาดเท่าไหร่ครับ มีคิงด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ครับโอ้โหใน meta นี้นี่ นะตัวของอาชูราคาบุโตะก็ตก meta แล้วนะครับเราต้องใส่ตัวสายพลังถึงสองตัวครับซึ่งตัวสายพลังเนี่ยมันยังไม่มีนะมันต้องรอโบรอสเข้ามานะครับถึงจะครบครับแล้วจังหวะนี้ก็โอ้โหปาดไปดอกนี้โล่ขึ้นสองตัวครับแล้วมาดูเทพเจ้า Roy ครับ มาดูจังหวะนี้เจนอสปึ๊บบ้าโอ้โหดอกนี้ครับ ไปเลยครับไปสวรรค์ชั้นเจ็ดครับจังหวะนี้เหลือแค่เจนอสกับเกตัวของกาโร่เท่านั้นนะครับโอ้โหใน meta นี้ครับ เรียบร้อยครับเปิดเร็วกว่าแต่ว่าพลังเยอะกว่าร้อยล้านครับก็มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะในคู่ต่อไปนะครับ โอเคครับต่อมานะฮะในคู่ที่สามครับเอามาอีกสักคู่หนึ่งนะฮะ ทั้งฝั่งขวามือเนี่ยแกเล่นเป็นเมลซากานะครับร่าง UR นะ และส่วนทางฝั่ง Roy ก็เล่นเป็นฟินิกแมนนะครับใส่มาเพื่อที่จะตายเกิดนะครับท่านผู้ชมครับใน meta นี้โอ้โหทางฝั่งขวามือเปิดเร็วกว่า Roy เหมือนกันนะครับใน meta นี้ นะครับก็น่าจะเป็นพวกที่โชคดีเรื่องของการสุ่มความเร็วนะครับ มาตรงนี้ครับต้องใช้ดวงด้วยนะฮะในการที่จะสุ่มความเร็ว แล้วก็จังหวะนี้ครับเอาละครับไล่ตุ๊บมาโอ้โห เปิดมาก่อนครับแล้วดูทางฝั่ง Roy ครับเปิดทีโร่หายหรือเปล่าปั๊บมาจังหวะนี้หมูแปดร้อยล้านครับโอ้โหสลบเหมือดครับ แตกไปหนึ่งตัวครับแล้วก็เลือดเนี่ยจากคูณสามเนี่ยไม่เหลือคูณแล้วนะครับ แตกเหมือนกันครับจังหวะนี้ เอาละครับไล่ทุบหน้ามา ทุบหน้ามาครับ phase นี้ครับ แล้วก็มาเกโรเกโรครับนี่เป็น skill มาจังหวะนี้ใน phase นี้คือแม่เจนอสครับ ว่า ตบ phase แรกเนี่ยโล่หายหมดเลยครับก่อนเจ้าโบรอสจะมาครับ แล้วก็ตัวของหน้ากากหวานร่าง UR บวกจะมานะฮะ ทีมมันก็จะเบาๆหน่อยนะครับ มาต่อมาตอนใน phase ที่สองครับเรามาดูว่า damage สะเดาเร้าใจขนาดไหนครับสำหรับ phase ที่สองครับเจนอสอาวุธเฉพาะสี่ดาวพลังหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านครับ มาจังหวะนี้เปิดไป อ่าตัวนี้เปิดไปก่อนครับให้อีกฝั่งนึงตีมาก่อน ตีมาก่อนแบบเน้นๆครับจังหวะนี้เอ้าเจนอสครับตัวสถานะฟอสตายไปแล้วครับ แม่โดนสถานะฟอสสถานะล็อกกันกรอนตายไปเลยครับแล้วมาดูเจนอสครับ Roy ครับปาดมาจังหวะนี้โอ้โหเจ็ดร้อยกว่าล้านครับ เรียบร้อยครับสลบเหมือดไปคุยกับพระอินทร์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวครับเจ้าเจนอสครับ ของ Roy ครับ UR บวกตัวแรกในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครอยากให้มารีวิวตัว Roy ทุกๆเดือนเนี่ยนะครับก็สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสวัสดีครับ